หมายปองเอาไว้ในใจ คือเมียฝรั่งเหรอบัดนี้ เป็นคนสุกลุกซนล้น คือมาดามเถอะละบัดนี้ห่วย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 ขอจำท่าหน่อย สามทางงานมาเป็นดอกนะคะ เป็นคนสุกลุกซนล้น โอ้ย คือเมียฝรั่งเหรอบัดนี้ โอ้ โอ้ คือมาดามเถอะละบัดนี้ห่วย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 อย่าว่าเถอะเว้ย บอกกล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นอาย หมายปองเอาไว้ในใจ ย่ำเขาผ่านมาผ่านไป ล่าสุด อยากเว้าออก เผยใจว่าหักน้องแหง ย่านเด้ย่านตีว่าน้องนี่เท่า ย่านเจอ เดี๋ยวหนูไปลงในไลฟ์ใน TikTok ดีกว่านะครับเดี๋ยวหนูจะไปเซเว่นนะพี่ๆรอแล้วนะครับ นะทุกคนเนี่ยพอหนูเซเว่นมันก็เป็นอย่างเงี้ย ของฝากจากเซเว่นครับได้ครับ ถึงอายสิมองจังใด แต่ใจน้องบ่เศร้า กะสาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นไปเอาทักไปแล้วค่ะนะคะไลน์แอดด้านล่างเลยนะคะแอดไปเลย รุ่นอายแน่แม่ ไม่หานนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตมาอีกไหมคะครูอาจจะไปใน TikTok ครับ อาจจะไปไลฟ์ใน TikTok นะครับ กลับจากกระบี่ตอนนี้อยู่ที่ลำตาครับ สาวหน่อยเพชรบันแพงกันแล้วกันค่ะ กลับจากกระบี่ ยานเด ยานตีว่าน้องนี่เป็นเด็กน้อย ขึ้นขั้นนานละนม